ตรงนี้นะครับที่เราเห็นเลขกันเนาะ217นะครับ127เนี่ย ตรงนี้นะครับที่เลขเข้าเนาะนี่เลขเข้าตรงนี้เนาะ นะครับในรอบนี้เนาะที่ วัดกำพร้านะครับศาลแม่ตะเคียนวัดกำพร้านั่นเองทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดกำพร้าท่านผู้ชมเนาะพาทุกคนมาขอโชคอยู่ที่ศาลแม่ตะเคียน พันปีตรงนี้ท่านผู้ชมต้องบอกว่าเลขที่ผ่านมาเลขเข้า12นะครับบนต้นโพด้านข้างของศาลแม่ตะเคียนตรงนี้นะแล้วก็วันนี้เรามาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขในรอบต่อไปวันที่1ธันวาท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเราวันนี้มาขอโชคกันเนาะวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวท่านผู้ชมลมเย็นนะเมื่อกี้มีเราเดิน เข้ามานะก็จะมีอะไรบางอย่าง เนาะอยู่ด้านในท่านผู้ชมเนาะแต่ก็ ไม่ชัดเจนนะมันคืออะไรท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ใน กับเสื้อผ้าตรงเนี้ยเห็นแวบเดียวท่านผู้ชมเห็นแวบเดียวแล้วหายไปเลย คล้ายๆใบหน้าคนเหมือนกันนะ เมื่อกี้เห็นนะครับตอนที่ เดินลงมาแล้วก็ไปถ่ายที่ต้นโพผมหันเข้ามาปุ๊บก็เห็นเหมือนอยู่ตรงสบายสีเหลืองเนี่ยทุกคน เห็นเป็นใบหน้านะครับ แต่ก็คิดว่า อาจจะตาฝาดไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ก็เห็นนะครับเมื่อกี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้แม่ตะเคียนกันท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะขอโชคขอลาภกับแม่จะได้เลขอะไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับไปครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอองค์ที่ แม่ตะเคียนสองพี่น้องครับแม่ตะเคียนพันปีเนาะที่วัดกำพร้าแห่งนี้เนาะ
ใช่เป็นแม่ตะเคียนสองพี่น้องนะครับ
ใช่
แม่ตะเคียนพันปีนะครับ
เดี๋ยวเราบอกกล่าวกับแม่ทั้งสององค์เนาะ
ใช่สาธุ
สาธุสาธุได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ วันนี้ผมคนส่องเลข
ก็ไม่
พวกเราทั้งสองคนนะครับมาขอโชคขอลาภกับแม่เนาะ ตอนที่ผ่านมาก็เลขเข้าอยู่
เข้าที่ต้น
แต่เราไม่ได้โชคปกติเราบอกกับแม่ว่าเราจะซื้อชุดมาให้ไงแต่เราไม่ได้โชคนะแม่เนาะสีเขียวกับสีทองนะก็ไม่ได้ซื้อที่เราเห็นอยู่บนต้นไม้ฝั่งนู้นนะแต่พี่เห็นตรงนี้ด้วยไหม38ใช่ไหม โอเคเนาะก็ขอโชคขอลาภไปฝาก FC หน่อยนะแม่นะรอบต่อไปนะครับขอให้ปังๆให้ลูกให้หลานนะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนเขาได้รับโชคนะแม่เนาะสาธุ ปังๆนะแม่นะ คล้องคอเลยนะแม่
ธูปมงคลไหมครับ
มาจุดธูปเลขมงคลหรือ เซียมซีบ้างดีกว่าไหม
เปลี่ยนดีกว่า
เอาเซียมซีบ้างดีกว่า มาลูกหลานขอโชคขอลาภไปฝาก FC หน่อยนะแม่เนาะขอเลขชุดหนึ่งนะครับ3ตัวนะแม่เนาะ สาธุสาธุปังปัง3ตัวตรงให้พวกเรานะแม่นะ ต้อนรับปีใหม่ให้ลูกหลานหน่อยเลยสาธุ
นะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหินิมาลาภะลาภะจงมาหาข้าพเจ้า และ FC ของข้าพเจ้าทุกคนด้วยเทอญสาธุ ถ้าสองตัวเอาตัวเดียวแต่ถ้าหนึ่งตัวเอามาเพิ่ม
14
อ่ะ14พอ
คนได้14นะครับ 14สาธุปังๆเด้อ
4นะครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปส่องดูตามต้นก่อนนะว่ามีเลขอะไรหรือเปล่าทุกคนไปดูกันนะครับ
ตอนนี้แม่ผิวสวยคือสาย
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงใต้ข้างหลังอะที่เป็นชุดสีทองไหมมันจะโบกอยู่มันจะเป็นคล้ายๆหน้าคนโผล่มาด้วยเมื่อกี้นะทุกคน ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมบอกว่าผมเคยมาส่องที่นี่แล้วผมเข้าไปตรงนั้นไกลอองอะมันมีชิ้นกระดูกอยู่ชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นมันเป็นชิ้นกระดูกประมาณยาวใหญ่ขนาดนี้ อยู่ด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าสัมพันธ์กันหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะทุกคนเมื่อกี้เห็นแว็บหนึ่ง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองส่องที่ต้นไม้กันดูแล้วกันต้นแม่ตะเคียนดูแล้วกันเนาะ เราจะดูต้นโพก่อนไหมเอสเพราะรอบที่แล้วต้นโพเข้านะ ต้นโพไหม ทุกคน พอผมจะเดินมาพีเอสก็ไม่มาผมก็ ไม่กล้าเดินอีกนะก็กลัวเหมือนกันเด้อนี่ เอ้ยพีเอสก็ไม่ยอมเดินมาด้วย นี่ทุกคน ต้นโพต้นนี้นะที่ให้โชคให้ลาภรอบที่ผ่านมา มีเลขอะไรไหมเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนนะ ดูเลขบนต้นนะทุกคน มีเลขอะไรไหม
จริงอ่ะ โอ้ก็เลขแรกขึ้นเลย
เลขขึ้นแล้วเหรอ เลขอะไร คนมีองค์ เยอะแยะไปหมดเลยนะอยู่ที่นี่นะทุกคนนะ วิทุกคน ดูตรงนี้เหมือนเลขเลยอ่ะดูดิ ดูเขา อันนี้พระหล่นเต็มเลยไม่รู้เราก็เหยียบไปบ้างเปล่าไม่รู้นะทุกคน ก็เกลื่อนไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมถุง พระทั้งนั้นเลยนะทุกคนโอ้เกลื่อนเลย แต่ก่อนเนี่ยจะมี ไอเนี่ยท่านผู้ชมที่เป็นโกดกระดูกนะ แล้วก็มีเส้นผมมีอะไรแบบไม่รู้อะไรอะเต็มตรงแถวเนี้ยแต่ก่อนนะที่ผมมาขอแรกๆนะใหม่ๆนะตอนมาแต่ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปลองไปขอโชคกับกุมารฝั่งนู้นดูทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินมาใหม่ มีน้องกุมารอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อุ้ย ตรงนี้เหมือนเลขอะทุกคนนี่ ตรงนี้บางคนบอกว่าไม่น่ากลัวนะเพราะอยู่ข้างนอกเนาะก็ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรตลอดเวลาเงี้ย แต่ให้เลขแม่นเหมือนกันนะทุกคน ด้านนี้มีกุมารทองนะครับอุ้ย มีกะลามะพร้าวด้วยเหรอทุกคนกะลาอะไรไม่รู้อะ อยู่ข้างในเห็นปะ เนี่ย เป็นเลขหรือเปล่า กะลาเป็นกะลาทุกคน เป็นเลขหรือเปล่าไม่รู้มองไม่เห็นเลยข้างใน อยากจะหยิบออกมาดูเหมือนกันนะแต่ก็กลัวเหมือนกัน นี่ร่องรอยการขอหวยนะทุกคน มองเข้าไปเหมือนเลขกันเนาะดูดิ เหมือนเลขกันเนาะ เหมือน38หรือไงนั่นน่ะ ตอนนี้ก็พยายามส่องเลขหลายๆจุดนะทุกคนที่ยังไม่ได้หรอก ก็ยังไม่ปักใจว่าจะมีตัวไหน นำโชคได้นะเดี๋ยวดูก่อนต้องหาให้เจอก่อนนะครับทุกคน มีเลขไหนบ้างเนาะ ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานหน่อยครับ ยังไม่มีเลยทุกคน ยังไม่ได้เลขเลยทุกคนผมเดินดูก่อนนะ ยังไม่เห็นเลขอะไรเลยครับ ยังไม่มีเลขอะไรทุกคน
มีผ้าสามสีผูกทุกกอ ทุกช่อรากเลย
เอ๊ะเอาแป้งมาดีกว่า เอาแป้งลงดีกว่าป่ะ ท่านผู้ชมตรงนี้เหมือน ฮะ
เห็นห้าเลยนะ
นี่เห็นเหมือนนี่
นี่ ห้านี่
อ๋อ
ห้า
570เหรอ
570ใช่
เออเหมือน570
570
แต่จริงๆอะตอนก่อนที่พี่เห็นเลข5นะผมเห็น7กับ0ผมเห็น70อยู่แล้วนะทุกคนผมเห็น7กับ0แต่ตัว5นะตอนแรกผมไม่เห็นเลยนะ เนี่ยพี่เอสมาชี้เลยเห็นเป็น75เอ้เห็นเป็น5
570เลยนะ
อันนี้เลข5
ห้าใช่ห้าใหญ่ๆ
อันนี้เลข 7
ห้าแล้วก็เจ็ดใช่แล้วก็ศูนย์
อันนี้ 0
โอ้ชัดเลย
570ทุกคนตัวใหญ่มาก570
เออ ใช่ใช่อ่ะชัดมากดูดิ
หรือเอาเลขนั้นวะ
เอานี่แหละผมเอาตัวนี้แหละ570นี่แหละ
เนี่ยถ้าโรยไปก็ไม่เห็นหรอกมั้งดูท่าเพราะไม่มีน้ำไงไอ้กระป๋องเราไปไหนแล้วกระป๋องป๊อกกี้เนี่ย
โอ้ ใช่ ลองโรยดูนะ
ขึ้นไหม หมดแล้วกระป๋อง
ขึ้น58ชัดเลย
เลขนั้นเหรอ
58ชัดเลย นี่นะครับขึ้น58ชัดมาก นี่5ก็8เนี่ยอยู่คู่กัน58ของจริงนะ ขยะไอซูมไหม
เนี่ยเห็นตัวนี้เลข5ใช่ไหม
ใช่
นี่เลข8
ใช่58
มองเห็นอยู่นะแต่ว่าในกล้องไม่เห็นว่ะ
ไม่ใช่ตัวบนก็58นี่ นี่ก็5นี่5แล้วก็8นี่8ตัวนี้ชัดมาก
อ๋อดำๆมาเหรอ
นี่ไงดำๆคือตัวกล้องนี่คือ8ตัวนี้8นี่58ชัดมาก58 นี่ตัวดำนี่5นี่
ใช่เมื่อกี้บอกเมื่อกี้ไง
5
8ทางล่างอ่ะเอ็ด
ใต้5ก็มีอยู่แต่ขาวก็ชัดกว่าเนี่ย5กับ8นี่
อ๋อพี่เห็นตัวนั้นแบบเลข8
ใช่เลข8
อ๋อตัวนั้นมันก็ชัดนี่
ฮะ
สีขาวตัวนั้นนะ
ใช่
เอาจับสิ
558เลยนะเนี่ย
ไม่ตัวเนี้ยตัวนี้ก็เหมือนเลข5เหมือนกัน
5ใช่
นะนี่8
8
แต่เมื่อกี้นี่เห็นเลยนี่เลข 5อันนี้เลข8
ก็5ก็5เหมือนกันก็8เหมือนกันเออ
58
เนี่ย58นั่นแหละอย่าโลภเนาะ
2ตัวพอ
2 ตัวพอไปนะ
เฮ้ยตัวนี้ก็ชัดเดี๋ยวจับสิ นี่ตัวนี้ นี่8ชัดมาก สีดำ58เนี่ย
58อันนี้58 58ชัดเลย58นี่ชัดมาก สำหรับจุดนี้นะ โอเคครับ
เอาต้นโพ58
เมื่อที่แล้วก็เข้าห้องต้นโพแล้ว12นะ
ใช่ไง ข้างล่างทำไมมันเลขอ่ะ
939เลยนะ
เออเหมือน 39 เลย
เหมือน 39 เหมือน39ใช่ข้างหลังมัน39ดูดิ เนี่ย มี3มี9ชัดมากเลย
ใช่อุ้ยชัดนะเอ็นไม่เอาเหรอ
ครับ
ให้ดูนี่รอบที่ผ่านมาท่านผู้ชมนี่12เห็นไหม เลขที่เข้าก็คือ12ตอนนั้นนะเนี่ย แต่รอบนี้มีเลขอยู่ตรงนี้ด้วยนะเมื่อกี้พี่เอสบอก39นะทุกคน ใช่ไหมพี่เอส
ใช่
เนี่ย
39ชัด
39นี่3กับ9นี่
39 ชัดจริง
เห็นไหม เออเนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม
โอ้93เลย
ชัดเพจชี้ดิ
ชัดมากๆเลยชัดมากๆเลย นี่9 จะตรงไหนก็ได้เนี่ย
เนี่ย
นี่
มี9ข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะ
3 9 3
นี่9ตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่ล่างอยู่ตรงเจ้าแม่นี่
ก็39แหละเพราะยังไงก็จะกลายเป็น39ตัวนี้ก็39เหมือนกันก็คือจะ39
อะไรอยู่บนนั้นเป็นเลข6ตัวหนึ่งนะ
96ก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเห็นเป็น 39ในชุดนี้เนาะ
เออ
ใต้ต้นโพนะครับโอ้ชัดมาก39
39 นะทุกคน 39ชัดจริงนะทุกคนเอาไหม
ตอนนี้393เลยตอนนี้ที่เห็น
เนี่ยดูดิ
เนี่ย
399นู่นเลข3ทุกคน399เลย อุ้ยชัดมากเลยนะ เอาตัวนี้ดีกว่ามั้ง เนาะ ชัดกว่าตัว85ตัวนั้นอีกนะไม่ต้องเล็งมากเลยนะ โอเคทุกคน เอา399ตรงนี้ชัดมากโอเคเนาะ เดี๋ยวไปสรุปเลขให้ฟังแล้วกันทุกคนนะครับ เหมือนหน้าดวงวิญญาณอยู่เลย ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดกำพร้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลของเจ้าแม่ตะเคียน 1,000 ปีท่านผู้ชมเนาะเมื่อกี้มีเลขอยู่หลายๆจุดที่ผมได้ดูกันนะก็จะมีเลข 14 เมื่อกี้เขย่าได้ตัวเดียว
14
14 14 หรือ 74 ก็ได้ทุกคนนะ14 หรือ 74 ก็ได้ ส่วนต้นโพต้นนี้ เมื่อกี้มีการลงแป้งแต่ไม่ค่อยชัดเจนนะ ผมกับบักเอกไปก็เห็นเหมือนกัน58แต่ไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าด้านล่างลงมาทุกคนมันจะมีเลข39 399ชัดเจนมาก399และอีกตัวหนึ่งคืออะไร570
ใช่570ชัดมาก
570ก็ชัดทุกคนมี570 399แล้วก็14ที่นี่เนาะจะมี3ชุด เนาะสำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขบอกคนใหม่เนาะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะถ้าเห็นเลขอะไรชัดบริเวณที่เราส่องเนี่ยทุกคน
เอาเลย
คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันเนาะว่าเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างเนาะสำหรับวันนี้ผม สองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนหวังว่าทุกคนจะได้รับโชคก่อนปีใหม่วันนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีเงินใช้โชคดีถูกหวยทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับ บายนะครับดวงวิญญาณที่อยู่สถานที่แห่งนี้ก็ไม่ต้องตามเรากลับนะครับ เรากลับกันแค่นี้นะครับขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย